สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับหัว FRR ROBOCOP นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ เอช เค หนึ่ง เทอร์โบคู่นะครับ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ นานๆมาทีเลยนะครับ เทอร์โบคู่ หัวสภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับ ที่สำคัญยังไม่มีเจ้าของนะครับ มาเยี่ยมชมกันที่ร้านได้นะครับ หรือสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าลูกค้าดูรีวิวนี้แล้วชอบนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ สอบถามราคาเข้ามาใน inbox ทางใน แอด Official ของร้านเรานะครับ รายละเอียดอยู่ใต้ใต้คลิปนะครับ ว่าจะ add มาช่องทางไหน หรือโทรตามเบอร์โทรที่ลงไว้นะครับ ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ สอบถามราคาเข้ามากันได้นะครับ นี่พาให้รับชมกันนะครับ รอบตัวนะครับ สีม่วงครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับใช้งานครับ อุปกรณ์ครบๆนะครับ ดูกันเลยครับ มาชมด้านบนนะครับ นี่ครับ งามนะครับ อัสซียังเนียบกิ๊บทุกจุดนะครับ น็อตตัวเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ชมกันอย่างนี้เลยครับ งามเลยนะครับตัวนี้ ทางร้านเรามีบริการบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มั่นใจได้นะครับถึงมือแน่นอนนะครับ นะครับ ให้ดูรอยนะครับ สีเดิมยันน็อตนะครับ งามจริงๆครับ ตรงรุ่นนะครับแท้แน่นอนครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ตรงกระจกอยู่นี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้รุ่นมีแคปนะครับ นะครับ เน้นกิฟครับเน้นกิฟ ที่สำคัญมาพร้อมเครื่องเทอร์โบคู่เลยนะครับ บอกเลยครับ ไม่ได้ตัวนี้ไปหาเทอร์โบคู่จากไหนได้อีกครับไม่ต้องไปเดินสายนะครับซื้อครบเซตแบบนี้ พร้อมใช้งานครับ กระจกมีครบนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พาชมเครื่องครับ มาพร้อมเกียร์ด้วยนะครับ ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ดูหม้อน้ำครับใหม่มากนะครับ ใหม่จริงๆครับ เป๊กเลยนะครับ ให้ทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับ ไม่ถอดอะไรทิ้งนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม นี่นะครับนิ่มๆเลยนะครับเซตนี้ยังไม่มีเจ้าของด้วยนะครับ วี เอช เค หนึ่ง เทอร์โบคู่นะครับนานๆจะมาทีนะครับ นี่นะครับควันไม่มีนะครับ น้ำมันไม่กระเด็นนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ อันไหนลองเร่งเครื่องหน่อย สะใจกว่านี้ได้เปล่าสะใจกว่านี้ได้เปล่า ขออีกทีขออีกที โอเคครับ ขอบคุณครับ พบกันนะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ